สั่งกันก่อนตายได้บ่ กาลเกตสิบ่ได้อยู่น้ำเลยเด้ มาลีจันเอ้ เอิญใส่องค์วันโน มานีจันเอ้ยน้องของพี่ กาลเกตพมาสิตายพร้อมทำกันคำเอ้ย เล่มหนึ่งนาน ลูกสอนใส่ตำพวงผู้ว่านาด เล่มสองฟาดขั้นใส่อาย กับทั้งมากาบมานี โอ้ กาลเกตหนาว กอดกาลเกตเนี่ยมันนี่จันจากอดอายเนี่ยกอดอายเนี่ย
โอ้ยกาลเกตเอ้ย มณีจันทร์ก็ขึ้นฮอดคนใจดี
ทั้งสองนอนสงบนิ่งขิงแดงเลือดไหลลังเท้าเลยเอิ่นสั่งซ้ำว่านั่งน้องคอยอยู่ดี มานี่จันเอ้ยเมลไผ่มาปองหาง เมลไผ่มาปองห่างเสียวน้ำนอเป็นคู่ หรือแม่นสู้อีนอกลางเป็นพงเสือเอาผู้ใด สั่งมาห่างพี่ไว้ โอ้ยสั่งมาห่างพี่ไว้ให้ต่ำปองประตูทั่ว เมื่อนี้จันองหวันคอยอยู่ดีเด้อน้อง มีคนปองไหมขาพี่ขอละน้องไปก่อนตนพนักอาย กับทั้งมายาสิเผา ให้เจ้าทำเพไหล ลองไปเด้อตามน้ำลองไปเติมกำอาย ลองไปตามกำอายขอลาตายน้องไปก่อน บุญบ่ขาดได้สน ได้นอนกิ่ง ง แม่เท้าตายได้นอนจริง แม่นเท้าตายสายแนนเออ โอ้ยนอโอ้ยลันนาม สวดสวดให้พระเอกกับนางเอกนะครับ เห็นบอกขันล่ำดีเงินมาจำเจ้าภาพมาแล้วเจ้าภาพมานางเอกเอาเงินนางเอกเงินเจ้าภาพเออจ้าโอ้ยเนาะเออ เออรับงานแล้วเด้เฮาเนี่ยเฮารับงานแล้วเด้เฮารับงานแล้วเด้ เออ <laughs> อันว่าลูกขึ้นบาเนี่ยสีผ้ายาวหาหม่องโล่งผ้าฟอน สิบผู้พ่อครับนะเจ้าภาพมาเกี่ยวขอให้เจ้าภาพจงเจริญ ฮะ
ที่มันพันปีจัดลายเด้อล่ะเด้ออยู่ดีไม่แห้งความสุขปุ๊บ เจริญคุณพระจักรักษาเทวดาจังสิอย่าบอกแม่ที่แม่ก็บอกผิดว่าถูกเนาะอุจักให้จำได้
เอา
เออมีความสุขความเจริญนะลูกเด้อคุณพระจักรักษาเทวดาคุ้มครองลูกปัดพญาติบัตร ปัดไปไรหนีเด้อลูกเด้อคุณแม่เจ้าธรณีปกปักรักษาแผ่นดินนี้ให้มันอยู่ดีไม่แห้งทุกผู้ทุกคนจ้า
สาธุว่างหันเขาได้กันกันเงินผัวกับซ้ำเงินเมียผัวฝากไว้เนี่ยอืม เอา
เอ๊ะ
เออกาลกีด
ได้บาทใดกับปอนหันไม่ได้จันเนาะ
ไอ้เขากันเขาสีมาหักเงียบบ่เนาะหาลูกเกินมาเนี่ยอ้าว
การแสดง
สาธุเด้อได้กันดีๆเลย
ว้ายการแสดงการแสดงมันก็จังสี่ล่ะให้มาขึ้นเวทีเขาก็ใส่จังสี่มาลงไปกับแม่ลูกที่บ้านละจ้า
จ้า เอายาวจังน้อยยาวเออยาว